กิจกรรมที่ทำนะครับวันนี้ได้เวลาเป็น มงคลแล้วผมก็ขอเปิดกิจกรรม สุขภาพกายใจจิตในยุคโควิด 2019 ณ บัดนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับผมต้องขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์สามารถ ดร.จับโจรนะครับผม
นะครับ โอเค ครับขอกดไลค์หนึ่งภาพครับผมกดไลค์หนึ่งภาพนะครับ ต่อไปขอเฮ่นะครับผมพร้อมกันครับหนึ่งสองสามเฮ่ โอเคครับ
โอเคเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลยขอบคุณมากนะ
ฐานหนึ่งค่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะแบ่งให้ครับผมครับผมทั้งหมดจะมี4ฐานนะครับฐานที่3ฐานต่อไปครับฐานที่1จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับตรงที่มีป้ายติดมีเลขฐานอยู่นะครับผม ครับผมฐานที่2จะเป็นฝั่งนี้ครับผมฝั่งขวาของทุกท่านนะครับและฐานที่3ก็น่าจะเป็นฐานนี้ครับผม ฐานทางโน้นเนาะฐานที่3ขอไปครับผมก็เดี๋ยว
ทำลายล้างเรื่องของปอดนะคะโรคนี้มันเป็นเชื้อไวรัสที่มันพัฒนาและแข็งแรงมาก นะคะ แล้วตอนนี้มันยังไงเขาบอกว่าเชื้อตัวเนี้ย มันจะติดต่อได้บางอวัยวะเข้าไปเอง เข้ามาในทางเดินหายใจ ทำลายล้างหัวใจตับม้ามที่สองเป็นระบบทางเดินอาหาร หายใจแรกๆมันจะเข้ามาอยู่แค่โพรงจมูกในปากคอนะคะเราก็จะมีอาการเหมือนไข้หวัดนะคะไข้ไอน้ำมูกใช่ไหมคะเจ็บคอเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ข้างบน แต่เมื่อไรก็ตามที่เราไอ เยอะๆเริ่มเหนื่อยนั่นแสดงว่ากำลังจะลงปอด
ไข่นะคะ ต้มยำเราเนี่ยใส่แทบจะทุกอย่างเลยเนาะทั้งใบมะกรูดทั้งมะนาวนะคะทั้งหอมแดงโอ้ใส่เยอะมากนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โชค
ใส่ นะคะใบมะกรูดทุกอย่างเป็นที่สามารถที่จะมาใช้
สบายสบาย อะไรคะ อ่า มีใครอยากจะมาลองไหมคะเชิญนะคะมาลองได้มาลองได้ อ๋อค่ะ โอเค เป็นไงคะโอ้หน้าเปล่งปลั่งหน้าตึงเลยนะคะ หน้าตึงเลยนะคะเหงื่อแตก
ตึงไม่หนักค่ะหูมี
ของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวง ลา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 
มากเลยเชิญอาจารย์
มนต์ค่อยกำกะทิโก
แต่สุดยอดมากเลยนะขอเสียงปรบมือให้คุณป้าหน่อยโอ้ยสุดยอดเลยนะคะ
ลำดับต่อไป โอเคลำดับต่อไปหมู่ที่6ครับ โอเคขอบพระคุณมากครับกดไลค์หนึ่งภาพครับผม โอเคขอบพระคุณมากครับผม ไลค์หนึ่งภาพครับกดไลค์หนึ่งภาพโอเคขอบพระคุณมากครับ โอเคขอกดไลค์หนึ่งภาพครับผม ขอบคุณครับ กดไลค์หนึ่งภาพครับผมขอกดไลค์หนึ่งภาพ โอเคขอบพระคุณมากครับและคนสุดท้ายครับหมู่ที่10ครับผม
ได้เข้าโครงการร่วมอบรมกับการ รักษาโควิด -19 นะคะ ได้เกี่ยวกับสมุนไพรได้ความรู้ได้เอาไปแนะนำในการใช้ดำเนินชีวิตของเราว่า เวลาเราเป็นโควิด -19 ต้องใช้ตัวไหนรักษาของตัวเราเอง โครงการนี้ทำให้เรามีความรู้และความเข้าใจแล้วนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวลตวิสาผลพิมายหลังจากที่ได้เข้าร่วมอบรม สมุนไพรต้านโควิดแล้ว สมุนไพรถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่เรานำมาประยุกต์ใช้นอกจาก
สมุนไพรไทยมันมีประโยชน์หลายอย่าง สมุนไพรไทยได้
ใช้ยาปฏิชีวนะแล้วสมุนไพรนี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยต้านโควิดได้
สวัสดีค่ะดิฉันนางพิษเริ่มสูงเนิน ได้อบรมโครงการ <coughs> กับนักเรียนอะไร ที่มาอบรมที่ ศาลาประชาคมด้านสมุนไพรเพื่อสุขภาพ สมุนไพรไทยมีประโยชน์สรรพคุณหลายอย่างต่อต้านโควิดและโรค ทุกอย่างได้หลายชนิด ภูมิใจที่ได้อบรมครั้งนี้และจะเอาไป ประกอบการ ที่ว่าเกิดเหตุกับตัวเองอย่างเช่นเป็นหวัดหรือหอบหืดหรือมีเชื้อโควิด จะเอาไปต้านอย่างปลอดภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาบุญโยธา รู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมสุขภาพกายและจิต ในยุคโควิด รู้สึกได้รับความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองในช่วงยุคโควิด และวิธีป้องกันตัวเอง และอยากให้มี อบรมแบบนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ